pH7.14 เล่านิยาย ช่องเล่านิยายไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องทะลุมิติมาทั้งที ดันต้องมาเป็นเมียหัวหน้าเผ่ากินคน Story by คน2ราศี Greenkirk Area ตอน Area 3 ความหวาดกลัว น้ำค้างใช้เท้าดันตัวเองให้กระถดถอยกรูดไปจนสุดทางตัน จนไม่สามารถกระถดได้ไปมากกว่านี้แล้ว เนื่องจากแผ่นหลังบางที่สั่นสะท้าน ได้ติดอยู่กับฝาผนังกำแพงบ้านที่ทำจากโคลนดินไปเรียบร้อย สองมือสั่นระริกยังคงยกขึ้นพนม เอาแต่บ่นงึมงำอย่างเป็นบ้าเป็นหลัง อยู่ในสายตาของชายชราที่ได้สบเห็นเป็นแบบนั้นผู้เฒ่าราฟกี้จึงเข้าใจได้ว่าหนุ่มประหลาดตรงหน้าคงจะหวาดกลัวจนหวาดระแวงไปหมดแล้ว ราฟกี้นึกในใจแล้วว่าแบบนี้จะทำอย่างไรได้ คงจะคุยกันไม่รู้เรื่องอยู่ดี จึงเลือกที่จะหยิบไปเพียงแค่ขันที่ใส่น้ำแล้วเดินออกจากบ้านไปแทน คืนนี้ข้าคงต้องเสียสละบ้านให้เจ้าเด็กหนุ่มประหลาดคนนี้แล้วละ ราฟกี้พางนึกในใจน้ำค้างเหล่มองร่างของชายชราที่ทำเขาหวาดกลัว กำลังเปิดแง้มประตูที่ดูเหมือนกับว่าจะทำจากใบไม้แห้งๆอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วชายผู้นั้นก็ได้เดินหายลับออกไปในความมืดเลย ซึ่งประตูบานที่ว่านี้ก็ดูไม่ได้แข็งแรงหรือจะใช้ปกปิดอะไรได้มิดชิดเลยสักนิด รูปร่างเปราะบางขนาดนี้ ดูแล้วคิดว่ามันไม่น่าจะสามารถป้องกันภยันตรายใดๆได้เลยสักนิดเดียว น้ำค้างเริ่มรู้สึกว่าตาแก่คนนั้นจากไปแล้วจริงๆ เจ้าตัวจึงค่อยรู้สึกโล่งใจขึ้นมาหน่อย คนหลงถิ่นค่อยๆขยับตัวให้ออกห่างจากฝาผนังก่อนเป็นอันดับแรก เนื่องจากไม่ใกล้ไม่ไกลกันนั้น มันมีตุ๊กตาน่ากลัววางตั้งอยู่มากมาย น้ำค้างรู้สึกขยะแขยง จนขนลุกขนพองสยองเกล้าวไปในเวลาเดียวกัน คนขี้กลัว แม้ว่าจะกลัวขนาดไหน แต่ก็คิดว่าขืนถ้ายังอยู่แบบนี้ มีหวังได้ตายจริงๆแน่ เพราะฉะนั้นไอ้ประตูที่ทำจากใบไม้ธรรมชาติง่อยๆนี่ก็เป็นข้อดีเช่นกัน ดังนั้นจึงเหมาะแก่การลอบหนีไปจากที่ประหลาดแห่งนี้ ตอนมืดตื้อๆแบบนี้เสียเลย น้ำค้างสูดออกซิเจนเข้าเต็มปอด ปลุกความฮึกเหิมให้กับตนเอง ทำได้ดีว่าไอ้ค้าง หรือมึงจะลอยตายห่าอยู่ที่นี่ อีพวกวิปริตพวกนี้แม่งจับมึงแดกแน่ ดวงตาขาวเบิกโพร่งลอกแลกมองออกไปตรงประตูที่ทำจากใบไม้แห้ง ซึ่งมันมีรูให้สอดส่องมองออกไป บริเวณข้างนอกได้ลางคูตัวก้มลงต่ำท่าทางยงโยยงหยกเดี๋ยวผุดลุกผุดนั่งอยู่คนเดียวหากว่าจะพุ่งตัวออกไปตอนนี้เลยดีหรือไม่แต่แล้วก็ได้สบเห็นเข้ากับแสงไฟจากคบเพลิงและมีหน้าตาคนประหลาดเดินผ่านไปซะก่อนน้ำค้างจึงต้องรีบชะงักตัวเอาไว้ให้ทันคนที่ยืนอยู่หน้าประตูอย่างใจสู้เมื่อครู่กลับต้องทรุดตัวหวบลงที่พื้นแข็งอีกรอบเจ้าตัวจึงคิดว่าจะประวิงเวลาเอาไว้ก่อนสักนิดน้ำค้างนั่งลงจดจ้องเฝ้ามองไปทางประตูใบไม้บานนั้นอย่างใจเย็นเขานับคนที่เดินผ่านไปมาได้ประมาณ3ครั้งซึ่งในแต่ละครั้งจะห่างกันราวๆ20นาทีโดยการคาดคะเนแบบนับจำนวนวินาทีเอา คราวนี้แหละ คนนั่งนับเวลารอมาเนิ่นนานกระทั่งคิดว่าคนที่เพิ่งเดินถือคบเพลิงคนที่4ผ่านไปแล้วหมาดๆคนจดจ้องจึงตั้งท่าพร้อมจะกระโจนตัวออกไปให้เร็วที่สุดน้ำค้างคิดไว้แล้วว่าจะต้องวิ่งผ่านกลางระหว่างต้นไม้ใหญ่2ต้นนั้นไปซึ่งน่าจะเป็นทางออกป่าไปได้ไกลเลยไหนๆอยู่ที่นี่ก็ต้องตายอยู่ดีเผลอๆเขาอาจจะหมดลมหายใจในเช้าวันพรุ่งนี้เลยก็เป็นได้ งั้นสู้ขอไปตายเอาดาบหน้าซะยังจะดีสักกว่า ว่าแล้วน้ำค้างกรอบค่อยๆย่องเปิดประตูใบไม้ที่น้ำหนักไม่มากนักแล้วหับกลับไว้ปกติเหมือนเดิมก่อนที่จะหันซ้ายแลขวากวาดสายตามองไปทั่วบริเวณแล้วรีบวิ่งต่ำๆไปยังต้นไม้และพุ่มไม้ขึ้นหนาตาตรงนั้น เสียงลมหายใจหอบหนักหลังจากเดินจ้ำอ้าวออกห่างจากบ้านสะสมตุ๊กตาหน้าสะพรึงนั้นได้ไกลพอประมาณแล้วน้ำค้างลองหันกลับไปมองดูให้แน่ใจก่อนแล้วจึงได้สบเห็นแสงไฟจากคบเพลิงอันริบหรี่เจ้าตัวพูลมหายใจออกมาราวกับปาฏิหาริย์ที่ตนหนีรอดออกมาได้น้ำค้างคิดว่าตัวเองน่าจะรอดจากหมู่บ้านประหลาดแห่งนี้ได้แล้วทำเอาริมฝีปากบางยกกระหยิ่มยิ้มย่องขึ้นมาได้บ้าง น้ำค้างแหงนมองท้องฟ้าที่เห็นแสงจันทร์สาดส่องลงมาเพียงครึ่งเสี้ยวให้เป็นแสงสว่างนำทางหมู่ดาวนับร้อยดวงบนนั้นช่างสวยงามซะจนไม่คิดว่าตนเองจะเคยได้เห็นที่ไหนมาก่อนเพราะแถวเมืองหลวงนั้นไม่มีวันได้เห็นสิ่งสวยงามแบบนี้ได้แน่นอนเมื่อคุมลมหายใจให้กลับมาเป็นปกติได้แล้วน้ำค้างคิดว่าควรจะต้องเดินต่อไปให้ไกลจากที่นี่ให้ได้มากที่สุดให้ต้องบุกป่าฝ่าดงหรือเจอเข้ากับสัตว์ร้ายในตอนนี้ก็คงจะไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าคนพวกประหลาดพวกนั้นแล้วล่ะ ทว่าน้ำค้างต้องคิดว่ากำลังคิดผิดไอ้ความคิดฮึกเหิมเมื่อครู่ได้หายวับไปกับตาทันทีหลังจากที่ได้ยินเสียงเหมือนกับสัตว์ใหญ่ตัวอันตรายได้คำรามกึกก้องออกมาราวกับกำลังข่มขวัญใส่กันลั่นจนทั่วผืนป่าแห่งนี้เสียแล้วดวงตากลมเกิดความหวาดระแวงขึ้นอีกคราร่างกายบอบช้ำเริ่มเดินเซปัดซ้ายปัดขวายามเมื่อเหยียบย่ำลงไปในหลุมบ่อบ้างก้าวเท้าพลาดไปเหยียบเจอเข้ากับก้อนหินบ้างทำเอาแข้งขาอ่อนแรงจนเตะสะดุดบ้างล้มลุกคลุกคลานลงบ้างแต่เจ้าตัวก็ยังคงออกเดินด้วยฝีเท้าเป็นจังหวะสม่ำเสมอไม่มีย่อท้อแม้จะเดินสเปะสปะไปเรื่อยด้วยความไม่รู้ทางก็ตาม เสียงนกฮูกดังเกิดขึ้นมาทำให้ความกล้าของน้ำค้างที่มีเมื่อครู่กลับกลายเป็นความกลัวที่เริ่มแทรกเข้ามากัดกินหัวใจทีละนิดทีละนิดจึงทำให้พละกำลังในสมองเริ่มลดทอนความมั่นใจลงเช่นกันว่าตนเองนั้นจะมีชีวิตรอดจนเจอกับทางออกของป่านี้ไปได้ยังไงกันใบหน้าที่เคยมุ่งมั่นกลับเริ่มแสดงความท้อใจออกมาแต่ทว่าสองขาของน้ำค้างก็ยังคงต้องก้าวเดินไปอย่างไม่หยุดยั้งสองแขนยกขึ้นกอดตัวเองไปด้วยพลางปลอบใจตัวเองให้หายกลัวจากความหวาดระแวงด้วยอีกทั้งยังต้องคอยสอดส่องสายตาหันมองซ้ายมองขวาไปตลอดทางผีก็กลัวโจรก็กลัวพวกวิปริตบ้านั่นก็กลัวสัตว์ร้ายก็กลัวแม่งน่ากลัวไปหมดเลยว่ะ ตอนนี้น้ำค้างกลัวจนจิตใจห่อเหี่ยวจนอยากจะร้องไห้โฮออกมาเสียงดังๆซะให้รู้แล้วรู้รอด แช่ ได้เลือดเลยมึงเอ้ยเจ้าของน้ำเสียงหันไปมองยังบริเวณท่อนขาที่รู้สึกแสบทันทีเมื่อได้สบเห็นชัดว่าเป็นรอยที่โดนขีดข่วนจากกิ่งไม้หรืออะไรสักอย่างแต่ทว่ามันแสบจี๊ดขึ้นมาอย่างทันตาเห็นเลยล่ะน้ำค้างหันควับกลับไปมองหาต้นเหตุว่าตนเองนั้นโดนอะไรขีดข่วนเอาพอดูเหมือนว่าเลือดจะไหลออกมาไม่หยุดง่ายๆซะแล้ว ต้นเชี่ยอะไรวะเนี่ยหนามแหลมคมกริบเลยไอ้บัดซบเอ้ย น้ำค้างขนลุกเกลียวเมื่อเห็นต้นไม้ที่ถูกข่วนลงมาบนน่องขาจนได้อาบเลือดต้นของมันไม่ได้ใหญ่โตมากจะเรียกว่าเป็นไม้พุ่มเตี้ยยังได้เลยพุ่มของมันไม่ใหญ่แต่มีหนามยั่วเยี้ยใบก็เรียวเล็กถี่ยิบคล้ายๆกับใบมะขาม ทว่ากลับเหมือนใบมะขามที่ติดใบมีดแหลมเฟี้ยวเสียมากกว่าจนเจ้าตัวมีสีหน้าเหยเกและรีบผละตัวออกให้ห่างจากต้นอันตรายทันทีน้ำค้างเร่งฝีเท้าเดินให้เดินห่างออกจากป่ารกชักแห่งนี้ให้ไวแต่ทว่าตอนนี้กลับมีอาการรู้สึกปวดตุบที่บาดแผลมากขึ้นเรื่อยๆแถมยังมีอาการมึนหัวรวมแทรกเข้ามาอีกด้วยดวงตาที่ว่าตื่นกลัวทุกสิ่งอยู่แล้วยิ่งทำให้หวาดระแวงไปหมดยิ่งตอนก้มลงไปมองบาดแผลที่ตนเพิ่งได้รับมาเมื่อครู่เริ่มมีอาการปูดบวมอีกทั้งหยาดโลหิตยังคงผุดไหลซึมและหยดออกมาตามรายทางที่เดินผ่านมาด้วยซึ่งมันอาจจะเป็นหลักฐานชั้นดีหากพวกคนประหลาดนั้นจะตามตัวเขามาเจอจนได้คนเจ็บยิ่งคิดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเกิดความหวาดกลัวมากเท่านั้นค้างจึงพยายามฉีกทึ้งแขนเสื้อทว่ามันไม่ยอมแยกออกจากกันเลยสักนิดฝ่ามือติดสั่นจึงเปลี่ยนมาดึงชายเสื้อให้มันเริ่มขาดวิ่นออกจากกันแทนแล้วนำมาพันไว้ที่ท่อนขาและเขยกขาก้าวเดินต่ออย่างสุดกำลังทว่าเดินมาได้เพียงไม่นานนักท่อนขาที่ถูกพันด้วยผ้าเริ่มขยับยกไม่ไหวการก้าวขาให้ยกขึ้นแต่ละก้าวแล้วก็เดินออกไปข้างหน้านั้นเห็นที่จะยากขึ้นไปทุกขณะน้ำค้างพยายามพยุงร่างให้เดินลากขาต่อไปในแต่ละย่างก้าวด้วยความยากลำบากมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ละความพยายามก้าวเท้าให้เดินต่อได้อยู่ดีทว่าดวงตามันกลับเริ่มพร่าเบลอขึ้นมาเสียนี่สิสมองมึนชาแทบจะไม่สั่งการและในตอนนี้น้ำค้างกลับเริ่มมีอาการหนาวสั่นสะบั้นราวกับเป็นไข้ฉับพลันด้วยอีก ทำให้คนที่เริ่มมีอาการต้องทรุดฮวบลงไปนอนหงายท้องแผ่หราอยู่กับพื้นที่ป่ารกชักแห่งนี้เสียแล้ว เสียงอึกทึกดังขึ้นบริเวณบ้านของท่านผู้เฒ่าจนทำให้หลายคนที่อยู่ละแวกใกล้เคียงแถวนั้นต้องพากันวิ่งออกมาดูบ้างซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมาลีนสายม้าเร็วผู้เป็นน้องชายของชาญลีด้วยเมื่อมาลีนได้ฟังข้อมูลพร้อมทั้งสอดส่องมองทะลุเข้าไปในบ้านของผู้เฒ่าก็ไร้ซึ่งวี่แววของเด็กหนุ่มหน้าตาประหลาดคนนั้นเจ้าตัวรีบวิ่งโร่ไปทางบ้านของพี่ชายในทันที แย่แล้วแย่แล้วชาลี มารีนตะโกนลั่นก่อนจะวิ่งมาถึงประตูหน้าบ้านของพี่ชายตนเสียอีกจนทำให้ชาวบ้านพากันแตกตื่นตามไปด้วยพี่ชาลีชาลีเปิดประตูแล้ว น้ำเสียงตื่นตระหนกเอะอะอยู่ด้านนอกทำให้คนด้านในต้องรีบเปิดประตูออกมาชาลีได้เห็นใบหน้าแตกตื่นของน้องชายจึงได้ถอนหายใจออกมาพร้อมกับกำลังจะอ้าปากตำหนิกันดังเช่นทุกครั้งเพราะน้องชายของเขานั้นชอบตื่นตูมไปซะทุกเรื่องแบบเกินเบอร์เสมอหยุดอย่าเพิ่งด่าฟังข้าก่อน ใบหน้าทั้งเหนื่อยหอบทั้งน้ำเสียงที่หายใจไม่ทันรีบอ้าปากพูดขัดกับพี่ชายที่กำลังจะอ้าปากบริภาษใส่กันแบบทันควัน ว่าอะไรเจ้าวิ่งโร่มาหาข้าตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางดี ชาลีส่ายหน้าไปมาราวกับเอื้อมละอาพร้อมกับเอ่ยปากถามคนที่รู้ว่ากำลังจะถูกตำหนิ เด็กแปลกหน้าคนนั้นหายตัวไปแล้ว ฮะ หายไปไหน ข้าไม่รู้หายไปจากบ้านท่านผู้เฒ่ารับกี้น่ะสิตอนนี้พวกกลุ่มเฝ้ายามที่ตรวจตากำลังพากันออกตามหาอยู่ มารีนมีสีหน้าไม่สู้ดีตามใบหน้าตรึงเครียดของชาลีเช่นกันชาลีคนขี้กังวลไม่รีรอรีบออกเร่งฝีเท้ามุ่งตรงไปบ้านของซามูอีกครั้งทว่ายังเดินไม่ถึงครึ่งทางกลับได้พบกับกลุ่มพลทหารส่วนตัวของหัวหน้าเผ่าซะก่อนจึงต้องหาที่อำพรางตัวแล้วแอบรอบฟังอยู่หลังกำแพงบ้านของชาวบ้านแถวนั้น ออกตามตัวหามันมาให้ได้ ถ้าไม่ได้มันมาพวกเจ้ารู้ใช่ไหมว่าจะเป็นยังไง ฮ่อเมื่อเราทหารส่วนตัวของหัวหน้าเผ่าได้ทยอยเดินออกไปตามหาตัวยุ่งแล้วชาลีจึงรีบเร่งฝีเท้าออกเดินต่อไปยังบ้านซามูทันทีเช่นกัน ซามูเกิดอะไรแล้วเจ้าตื่นหรือยังเสียงโวกเวกตะโกนลั่นอยู่หน้าบ้านอย่างร้อนรนทำให้เจ้าของบ้านต้องยอมลุกขึ้นมาเปิดประตูให้อย่างจำใจ มีอะไรหรือข้าศึกจากเผ่าไหนบุกมา ซามูเปิดประตูออกมาด้วยใบหน้าขึงขังพลางหยิบอาวุธที่เสียบอยู่ใกล้มือที่สุดขึ้นมาพร้อมออกรบ ไม่ใช่ข้าศึกแต่เป็นเรื่องของเด็กหนุ่มหลงทางเมื่อวานเจ้านั่นหายตัวไปแล้ว หลังได้ยินคำตอบจากใบหน้าเคร่งเครียดของชาลีทว่าซามูกลับมีแค่คิ้วที่กระตุกเพียงเล็กน้อยแล้วก็เสียบดาบเล่มยาวกลับลงไว้ที่เดิม นึกว่าเรื่องใหญ่โตอะไร เจ้าตัวว่าเสร็จก็ทำท่าจะเดินกลับไปล้มตัวนอนลงที่แคร่ไม้ตามเดิมซามูเจ้าเด็กนั่นหายออกไปจากทางบ้านผู้เฒ่านะเจ้าก็รู้ว่าป่ารกชักตรงนั้นมันอันตรายมากแค่ไหน ชาลียังคงเซ้าซี้เดินตามเจ้าของบ้านเข้ามาและรีบโพล่งพูดโน้มน้าวด้วยน้ำเสียงเป็นกังวลอย่างยิ่ง นี่เจ้าสนใจคนประหลาดนั่นด้วยหรือ มันหายตัวไปก็ช่างมันไปอาจจะหนีรอดไปแล้วก็ได้ซามูพูดออกมาด้วยท่าทีสบายๆไม่มีท่าทีวิตกกังวลตามอีกคนด้วยเลยข้าแค่สงสารและรู้สึกผิดถ้าข้าไม่ลากเจ้าเด็กนั่นมาที่นี่ด้วยมันก็คงไม่ต้องมาเจอกับชนเผ่าของเราให้มันวุ่นวายตัดกันไม่ขาดแบบนี้หรอก ชาลียืนกำมือแน่น เจ้าถือซะว่า เจ้าไม่ได้ทำอะไรผิด เขาหนีไปเอง ป่านนี้คงไปไกลได้แล้วล่ะ นี่เจ้าไม่คิดจะออกไปตามหาจริงๆหรือ คนนอนนิ่งยังคงทำหน้าหันหลังหนีผู้มาเยือนถึงในบ้าน ซามู กลับไปเถอะชาลี ข้าจะนอน ซามูดึงผ้าห่มขนแกะขึ้นมาห่ม เตรียมหลับนอนต่อ ถ้าอย่างนั้นข้าก็คงต้องออกไปตามหาเองสินะ หวังว่าเจ้านั่นจะไม่ตายไปซะก่อน เอ หรือถ้าตายไปก่อนพวกพลทหารของเกงเคอร์ไปเจอตัวเข้า ก็อาจจะดีสักกว่า ชาลีพูดกึ่งประชดประชันทิ้งท้ายเอาไว้ ก่อนจะยอมผละตัวหันหลังเดินออกจากบ้านประตูคนใจดำไป หลังจากที่ชาลีทิ้งประโยคท้ายเอาไว้เช่นนั้น ให้คนแซงนอนหลับพักผ่อนได้นอนคิดตาม ทำให้คนนอนนิ่งบนแคร่ไม้เมื่อคู่ กลับต้องนอนพลิกตัวไปมาด้วยความหนักใจ นี่เกงเคอร์ให้พลทหารส่วนตัวออกไปตามหากันเลยหรือ คนจิตใจไม่สงบจึงผุดลุกผุดนั่ง เดี๋ยวก็ล้มตัวนอนลงกลับไปนอน ซามูเอาแต่คิดว่าช่างเถอะ ในเมื่อวานก็ช่วยไปแล้ว หนหนึ่ง คราวนี้ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมก็แล้วกัน ซามูหลับตาลง เลือกที่จะปล่อยวางแล้วนอนต่อ แต่ทว่าในเมื่อจิตใจไม่สงบก็มิอาจจะข่มตาให้หลับลงได้ เขาจึงจำต้องลุกขึ้นเต็มตัว และรีบเปลี่ยนผ้าเตี่ยวก่อนจะออกไปหาผู้สั่งการพลทหาร ท่านหัวหน้าเผ่า นี่ข้าเอง ซามู ซามูเดินผ่านยามที่เฝ้าหน้าประตูด้านนอกเข้ามาอย่างง่ายดาย ก่อนจะมาหยุดยืนรอให้เจ้าของห้องใหญ่โตกว่าชาวบ้านอนุญาตให้เข้าพบได้ เข้ามาสิ หลังเสียงอนุญาต ผู้เฝ้าประตูอีกสองนาย จึงยอมเปิดทางให้ซามูได้เดินเข้าไปหาคนด้านในได้สะดวกแบบทันที มีคนไปรายงานเจ้าแล้วหรือ ท่านหัวหน้าเผ่า ท่านส่งพลทหารส่วนตัวออกไปตามหาเขากลับมาทำไม ข้าบอกท่านแล้วว่าเด็กหนุ่มนั่นดูเป็นเพียงแค่นักท่องเที่ยวที่หลงทางเข้ามาเท่านั้น ไม่ได้ดูน่าสงสัยมีพิษภัยอันใดเลยด้วยซ้ำ อยู่กันแค่สองคน เจ้าเรียกข้าเหมือนเดิมก็ได้หลานชาย ไม่ต้องห่างเหินตามยศถาหรอก ท่านลุงยังไม่ตอบข้าเลย เจ้าก็รู้ว่าหากใครได้ใกล้เข้ามาเหยียบ Greenkirk แห่งนี้แล้ว จะต้องไม่มีวันได้กลับออกไปแพร่งพรายเรื่องราวดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา ให้คนภายนอกได้รับรู้ แต่คนที่นำพาเขามาคือชาลี เขาไม่ได้จงใจเดินดุ่มๆเข้ามาเอง แล้วก็ไม่ได้เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์แบบพวกนักวิจัยพวกนั้น แล้วเจ้าจะเดือดร้อนอะไรเล่า ในเมื่อข้าก็แค่ให้คนของข้าไปจับตัวมันกลับมาเอง จับกลับมาเพื่อฆ่าแกงเขานะหรือ เฮ้อ ก็ดูท่าจะเป็นอาหารชั้นเลิศของพวกผู้เฒ่ากับชาวบ้านดีนะ เจ้าว่าไหมล่ะหลานรัก ซามูเริ่มไม่สบอารมณ์ด้วย เจ้าตัวเข้าใจหัวอกของชาญรีได้ในทันทีว่าเก่งคือก็แค่เห็นชีวิตคนเป็นเรื่องสนุก ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมชาญรีถึงรู้สึกร้อนใจขนาดนั้น คงเพราะรู้สึกผิดอยู่เต็มอกแน่ที่ลากเจ้าเด็กโชคร้ายนั่นเข้ามาเอี่ยวด้วย อย่างที่เจ้านั่นไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่ด้วยเลย แต่กลับอาจจะต้องมาตายอยู่ที่ดินแดนเผ่ากินคนแห่งนี้ มีอะไรอีกหรือเปล่า ถ้าไม่ข้าขอพักสักหน่อย เก่งเคอร์พูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เชิงบอกไล่แขกอยู่ไกลๆ ถ้าข้าตามตัวเขาเจอก่อน เจ้านั่นต้องเป็นของข้า ฮึฮึ ก็เอาสิ นี่ข้าเพิ่งรู้ว่าเจ้าก็อยากเล่นของแปลกเหมือนกัน ซามูมองใบหน้าของคนที่ใช้น้ำเสียงนึกสนุกด้วยแววตาอ่านยาก แต่ข้าว่าเจ้าคงต้องรอเล่นต่อจากข้าแล้วล่ะ ฮ่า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  เสียงหัวเราะร่วนกับแววตาเย้ยหยันของหัวหน้าเผ่าทำเอาซามูกำหมัดแน่น แต่ก็ไม่สามารถจะลงมืออะไรกับคนตรงหน้าได้เลย ซามูจึงจำต้องหันหลังเดินจากไป หัวหน้าทีมสำรวจจึงได้ตามตัวพวกนักทีมสำรวจให้มารวมตัวกันแล้วแจ้งเหตุ หลังจากได้ฟังการแจ้งเหตุของหัวหน้ากลุ่ม ทุกคนในทีมจึงได้รีบพากันออกเดินทางทันที เพื่อออกตามหาตัวประหลาดมีชีวิตตกอยู่ในภัยอันตรายรอบด้านโดยไม่รีรอเวลาอีกต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง PS 7.14 เล่าเรื่อง หากต้องการอ่านนิยายก่อนใคร สามารถกดเข้าไปในลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยค่ะ มีอยู่หลายเว็บไซต์เลยสำหรับการติดตามการอ่านล่วงหน้าได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากถนัดในด้านการฟังต้องกด Subscribe ให้ช่องนี้เพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามการรับฟังในตอนใหม่ๆได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามช่องทางด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ